ซี่โครงหักสามซี่ หามหม่ำ จ๊กมกส่งโรงพยาบาลกลางดึกหลังเกิดอุบัติเหตุขณะเล่นสงกรานต์ ด่วนหามตลกชื่อดังหม่ำ จ๊กมกส่งโรงพยาบาลกลางดึกที่ผ่านหลังเกิดอุบัติเหตุขณะเล่นสงกรานต์ภรรยาคอยอยู่เคียงข้างไม่ห่าง เรียกได้ว่าทำเอาหลายตกอกตกใจกันกลางดึกเมื่อทางด้านตลกดังหม่ำ จ๊กมกโดนหามส่งโรงพยาบาลในวันสงกรานต์กลางดึกที่ผ่านมาในลักษณะที่นอนแน่นิ่งนง แจ๊สส่งกำลังใจหามตลกดังหม่ำ จ๊กมกเข้าโรงพยาบาลเล่นสงกรานต์ซี่โครงหักสามซี่คนบันเทิงแห่เป็นห่วง วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มดเอ็นดูวงคำเหลาภรรยาตลกซุปตาหม่ำ จ๊กมกโพสต์คลิปกลางดึกขณะสามีเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลด่วนพร้อมเผยด้วยความเป็นห่วงว่าเล่นสงกรานต์สนุกสนานจนลื่นล้มซี่โครงหักสามซี่แอดมิดงดไปฮ่องกงโดยทางด้านมดจกมกภรรยาหม่ำ จ๊กมกได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวกลางดึกกว่าเล่นสงกรานต์สนุกสนานจนลื่นล้มซี่โครงหักสามซี่แอดมิดงดไปฮ่องกง และทางด้านเพชรสารัตน์ก็ได้ตามไปโรงพยาบาลด้วยทันทีและได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า รักและคอยเคียงข้างเสมอยามสุขยามทุกข์พาพ่อมาหาหมอให้หม่ำ จ๊กมกล้มกระดูกซี่โครงหักสามซี่ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านแฟนๆแห่เข้ามาแสดงความเป็นห่วงกันอย่างมากมายเลยทีเดียว